แถวนี้มีแต่ปลาหมึกสีขาว
สีขาว
อืม
ในไหนก็มีคนนะ
ปลูกตึกตรงนี้ด้วยมันไม่กลัว ไอ้นี่ไงวะเนี่ย
เดี๋ยวตัวนี้เคยมาเนี่ยแถวเนี้
ดูทะเลตรงนี้เงียบ
เออเออเออใช่เออ
ยเคยมาเนี่ยแล้วขึ้นเขา
เงียบ
แล้ว
ตรง
สงบ
ขึ้นเขาตรงนี้เนี่ย
นี้วะ เออเว้ย
เออเนี่ย
เงียบสงบดีเนาะ
ที่ตอนนั้นเคยมาครั้งแรกอ่ะ
ใช่
แล้วตรงนี้มันกำลังระเบิดเขาอยู่อ่ะ
ไอ้แต่กี้เรา เลยงงไงวะ
อืม
หาเจ้าหลาวเนี่ย
หาดไม่ไม่ใช่เนี่ยก็เรียกหาดลับแลเนี่ย
อืม
นะ
เออใช่ไหมตรงนี้มันติดป้ายหาดลับแล
หาดลับแลใช่
ตะวันรอน
มันมีเขาติดอันดับหนึ่งในสิบมั้งของประเทศไทยที่สวยอ่ะแถวเนี้ย
นางพญา
มีพระต่างพระอันนี้ด้วย
จุดชมวิวนางพญา
ชมวิวนางพญาเนี่ยใช่ป่ะเขาเขียนไว้ป่ะ
เออ
นั่นแหละติดอันดับโลกเนี่ย ติดอันดับของประเทศไทยมั้งไม่ได้อันดับโลกมั้งติดอันดับของประเทศไทย
มันคล้ายกับที่นั้นระเบิดเขาแต่มันไม่ใช่หรอก
คล้ายนะใช่ไหม คล้ายๆนะ
เออมันคล้ายแต่เราว่าไม่ใช่
มันมันเขานั้นมันหาดเจ้าหลาวนะ
อืม
อันนี้มันหาด
อืม
เดี๋ยวเราก็ผ่านมั้งหาดเจ้าหลาวใช่คล้ายๆกันเนาะ
ลับแล
นี่จุดชมวิว
เนี่ยถนนสายเนี่ยที่เขาโปรโมทกันในนะในใน
อืม ใน เนี่ย
อ้าวเตรียมหาที่จอดได้แล้วมั้ง
อืม ถนนสายเนี่ยสาย
เออนางพญาเนี่ย
สุดอ่ะนั่นแหละตรงนี้แหละแถวนี้แหละนะ
อืม
หมดแล้ว
ที่มาลงในเว็บในอะไร
ใช่ใช่
อืม
ที่
คนก็จะมาดูกันมันสวย
อืม
มันสวยนี่เอง
อืมโค้งโค้งไอ้ตรงโค้งโค้งไอ้เนี่ย
นี่มั้ง
ถ่าย
อันนี้สุด
ก้อนหินนี่ละมั้งทำเนี่ย
อืม
เนี่ยสุดแล้วสุดเส้นทางแล้ว
อืม ปันนั่นแหละ
เห็นไหมเขาอยากให้เรามาเที่ยวตรงนี้กันเนี่ย
อืม
สาผ่านไปผ่านมาไม่เข้ามา ไปพึดมา
เกือบจะย้อนออกแล้วเนี่ย
เกือบจะย้อนออกแล้วเนี่ย ติดหนึ่งในสิบเลยอ่ะดูดิอยู่ใกล้ๆตรงนี้เองผ่านไปผ่านมาไม่ได้เข้า
นึกว่ามันตันไง นึกว่ามันตัน
มันตันนะ
โน่นโอ้โหคนไปดูวิวข้างบนนน
เออ
มันตัน
เกือบ
โอ้ยแน่นเลยเว้ยเฮ้ย ขึ้นมาทำอะไรแน่นเลย
จุดชมวิวไงแค่นั้นแหละเนี่ยถ่ายรูป
ถ่ายรูปอะไร สัญลักษณ์อะไร
อืม
น้องโอยังชวนขี่มอไซค์มาปะเนาะ
อืม
ไม่มาไม่อยาก
เอาไหมครับ เราจะยังไงดีเนี่ย อันนี้ก็ไปไปซ้อนของเขาไง นึกเตรียมออกเลยอย่างเดียวเลยนะ
นู่นนะข้างขวามือกำลังออกอ่ะ
เอาละ ย้อนเลยนะ
ย้อนเลยย้อนเลย
ว่างว่างทางทาง
อ่า
ระวังรถหลังเดี๋ยว
อ่าอ่า
เอาว่าง
แต่ตรงข้างไอ้จุ่มก็ว่างอยู่อะ อ่า จุ่มมองไม่เห็นว่ะหรือมันเพิ่งว่างวะ
ไม่ได้เพิ่งว่างเดี๋ยวออกไม่รอดนะ
เออ
ชิด